สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยของวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ แล้วก็ลงต่อเนื่องไปเลยครับ ต่องวดไปเลยครับผมของวันที่ 2 ธันวาคม 2566 นะครับ ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้รวยให้รวยกันทุกคนนะครับ ครับผมช่องเลขนาคราชนะครับผมฮานอยของวันที่ 1 ธันวาคม 66 นะครับ เฉพาะกิจ 3 ตำบลออก 482 นะครับ 482 นะครับผม ตัวรูดนะครับ ตัวรูดของเราวันนี้นะครับ เข้าทั้งหมดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ตัวรูดแตก 9 ครั้งนะครับ ตัวเจาะแตก 2 ครั้งนะครับ รวมเป็นแตก 11 ครั้งนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูของวันที่ 2 ธันวาครับ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับฮานอยนะครับ เฉพาะกิจ เลขนาคราชวางไว้นะครับผมวางรูดไว้ที่ 0 ครับผม จับคู่ 20 50 60 70 ครับ เน้นไปที่ 50 และ 70 กาชาดนะครับ กาชาดวางรูดไว้ที่ 1 ครับผม จับคู่ 13 14 15 18 นะครับ เน้นไปที่ 13 และ 15 ฮานอยพิเศษครับ วางรูดไว้ที่ 2 ครับผม จับคู่ 72 22 12 02 เน้นไปที่ 22 และ 02 ปกติครับผมวางรูปไปที่ 9 จับคู่ 39 69 79 89 เน้นไปที่ 39 และ 79 ครับ VIP วางรูปไปที่ 5 จับคู่ 52 53 54 58 เน้นไปที่ 52 และ 53 นะครับผม ก็ฮานอยแตกทุกวันนะครับผมขอ FC ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ